ก็กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของจ๊ะจ๋า7047 Channel กับพี่ใจเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ แต่ Roblox ชื่อ JJAAI 70 นะเหมือนกันนะคะ แต่คนละอย่างนะชื่อจะสั้นกว่านะคะ แต่ช่อง YouTube ของพี่อาจจะชื่อจ๊ะจ๋า7047 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่ใจด้วยนะ แล้ววันนี้พี่ก็อยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ และ map ที่จะมาเล่นในวันนี้นะคะ ก็จะมีชื่อว่าเดี๋ยวนะชื่อว่าอะไรก่อนเดี๋ยวขอดู
Obby บันทึกความคืบหน้า ใหม่ Wipeout Obby บันทึกความคืบหน้า
ใหม่ Wipeout Obby บันทึกความคืบหน้านะคะ นั่นก็คือเป็นด่านแบบนี้นี่เองนะคะ เหมือนออกกำลังกายเลยอะบล็อกมีสีมีแดงขาวรวมเงินประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกติกาเกมแบบ Wipeout Obby กันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเริ่มเล่นแล้วก็มาเริ่มรับชมกันเลยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยไป เริ่มจากอันแรกระวังอย่าให้ตกน้ำนะคะ ด่านแรกก็จะเป็นสีแดงสายแบบนี้นะคะข้าม น้องๆทุกคนต้องรับปากกันนะว่าจะคอมเมนต์แต่คำพูดในสิ่งที่ดีๆกันนะพี่สัญญาว่าจะผลิตคลิปสนุกให้ดูกันทุกวันเลยค่ะ มารับชมกันต่อวิสนุกแต่ว่าตกน้ำไม่ได้นะคะ ถ้าตกน้ำเราจะตายเลย นี่ก็ตามพี่เข้ามาเล่นอีกแล้วพี่บอกว่าพี่ทำงาน จะตามไปทุกที่ไม่ได้นะน้อง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เปิดแล้วนะคะ ตอนนี้โดดทีละ3ด่าน เอา ฮึบ ปึ๊บ นี่ข้ามสี่เหลี่ยมสีแดงไปเลยนะคะทุกคน โอเค ข้างล่างนี่คือเราจะไม่สามารถลงน้ำได้เลยนะคะทุกคน โอ้โห ตามมาทุกที่ คือพี่ไปไหนคือจะต้องตามเข้ามาเล่นทุกที่เลยหรือ คอมเมนต์กันได้นะคะทุกคน นี่คือลูกกลมๆสีแดงอ่ะ ข้างล่างมันเป็นโอ่งสีขาวๆอ่ะฟ้าๆเนี่ย ด่านนี้สนุกมากเลยนะคะ Obby Pale อ่ะ ฮึบ ด่านต่อไป ตอนนี้พี่เข้าอยู่ในด่านที่4แล้วนะคะทุกคน โอเค แล้วเราก็จะไปตรงนี้กัน วาย แล้วทำไมไปไหนคือตามพี่ทุกที่เลย ไม่เข้าใจ คือต้องตามพี่ทุกที่เลยเหรอ ฮึบ โอเค ตอนนี้เรามาจอดอยู่ตรงนี้แล้วนะคะทุกคน ก็จะโดดไปตรงหน้ากันเลย น้องคนนั้นไปไหนแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวพี่ไปก่อนแล้วไม่รอคอยใครแล้ว ฮึบ ข้ามตรงนี้ไปเลยทีละสเต็ปอย่าให้ตกน้ำก็พอนะ สนุกแน่นอนจริงไหมเจ้าควาย จริงแล้วแจน โอเคงั้นเราจะข้ามไปตรงนี้กันต่อ ฮึบ ฮึบ ไปตรงหลังกระท่อมนี้เลย เดี๋ยวนะ คนนี้ใคร กดดูทีละชื่อนะคะ เห็นแล้วล่ะ กดเข้ามาเมื่อกี้ โอเคไปก่อน ใครตามมาทีหลังด้วย เอ้าตายเลย กระโดดไปหลังกระท่อมพี่ก็ตายดิทุกคน โอเค เดี๋ยวมาดูใหม่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน นี่ตามนี้ โอ้โห พลาด2รอบเลยรับชมกันได้เรื่อยๆนะ มีให้ดูทุกวันไม่ต้องห่วงค่ะ โอเค เราก็จะข้ามไปตรงนี้เลยนะคะทุกคน ฮึบ โอเค หุยระวังเกือบแล้ว ยายเกือบ ฮึบ โอเค โอ้โห ด่านนี้สเต็ปคือเส้นสีน้ำเงิน เหยียบกลมๆสีแดงสายคล้องตรงนี้ไปได้เลยทุกคน ด่านมันสนุกมากนะ มันไม่ได้ยากอะไรเลยเนี่ย โหลดมาเล่นกันได้เลยนะคะ เกม Roblox นะคะ ใครชอบก็เล่นกันได้นะด่านนะ ด่านมันชื่อไอ้นี่ พีเมลออบบี้มั้ง เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแชท
Wipeout Obby
นิเพียวออบบี้นะคะ ชื่อนิเพียวออบบี้ โอเค เราจะข้ามตรงนี้ไปกันต่อ ตกน้ำทีเดียวคือตายเลยอะ จริงไหมเจ้าควาย จริงแจน โอเค ไปกันต่อ ทางสะดวกแล้วก็รีบไปเลย โอ้โห เกือบ โอ้โห แล้วทางนี้ฉันจะไปยังไง โอเค ขึ้นมาตรงนี้กันนะคะทุกคน ไป โอ้โห แล้วตัวฉันติดฉันจะเดินยังไงล่ะเนี่ยเจ้าควาย เอาแล้วสิ แป๊บหนึ่งนะตัวฉันติด โอ้โห กว่าจะออกไปได้นะคะ เพราะว่าตัวติดนะทุกคน ตัวมันติดนะ โอ๊ย โอ๊ย อุ๊ย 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 โอ้โห ดัน ดัน อาดัน มาดันดอง สองดอง สองดอง มาดันดอง โอ้ ใกล้แล้ว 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 ได้แล้วนะคะ เหยียบ ยังไม่ได้เหยียบ point เลยทุกคน ข้ามลูกกลมๆสีแดงตัวนี้กันนะ เหมือนอมยิ้มเลยนะทุกคน แต่ไม่ใช่นะคะ ด่านเหมือนออกกำลังกายอะ สนุกมากเลย ปึ๊บ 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 เอ้ย ตกน้ำตายเลยเจ้าควาย เหมือนกับมาออกกำลังกายเลยนะ จริงใช่ไหมเจ้าควาย จริงจ้ะ เนี่ยนะมันสนุกนะทุกคน ยอมรับเลยว่าตัวเกมก็สนุกนะคะ โอ๊ย โอ้โห ลื่นแล้วฉันจะเดินไปต่อยังไง ฮึบ โอเค สี่เหลี่ยมสีแดงนะคะทุกคน ข้ามทีละสเต็ปกันเลย อีกนิดเดียวเดี๋ยวเราก็จะไปถึงแล้วนะคะ ฮึบ โอเค วุ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆไหมเจ้าควาย ฉันได้เห็นนะแจนมันเกือบตีโดนฉันแล้ว โอเค เราจะเหยียบตรงนี้ไปกันต่อ ข้ามทีละสเต็ปเลยนะคะทุกคน นี่ มันไม่ยากเลย สี่เหลี่ยมสีแดงเหมือนเดิม เป็นด่านเหมือนด่านออกกำลังกายอะทุกคน มีเพียว obby นะคะ มีเพียว obby ส่วนด่านนี้นะเป็นทรงกระบอกใช่ไหม เราก็จะหยิบจากตรงนี้ ใครกดอะไรมา เอ้ย ขอร้องนะทำงานอยู่ อย่าเพิ่งกดอะไรมานะทุกคน จะเล่นให้ดูกัน โอเค ฮึบ โอเค ตอนนี้ โอ้โห ไอ้สีแดงอันนี้ระวังปลายแหลมๆมันทิ่ม นั่นไง ปลายแหลมๆมันทิ่มเลื่อนทีเดียวก็ตายแล้วทุกคน ไม่เป็นไรนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ ทุกคน ในแชทน้องๆนี้ โอ้ย อย่าโดดทิ่มหลัง ฉันดิทุกคนเอ้ย เอื้อ ตายแล้ว โอเค ไม่เป็นไร เริ่มกันใหม่ต่อได้นะคะทุกคน ฮึบ ฮึบ กระโดดแค่นี้เองยากตรงไหน ยากตรงไหนบอกเข้าใจ ก็ไม่ได้ยากนะแต่น้องๆเขาโดดกันไม่ได้นะทุกคน มันก็ง่ายอยู่นะทุกคน โอเค โอ้ยเดินมองข้างล่างทีรู้สึกเสียวท้องขึ้นมาเลยจริงไหมเจ้าควาย จริงจ้ะแต่ด่านนี้มันง่ายมากฮึบ ฮึบฮึบ นี่แหละที่เหลือที่ยังไม่ผ่านนะคะทุกคน โอเคตรงนี้เราจะข้ามตรงนี้อุ้ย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 เดี๋ยวตกน้ำเว้ยเกือบแล้วโอเค แล้วก็เหมือนเดิมนะคะตามตรงนี้ทีละ step แล้วก็จะถึงเส้นชัยแล้วใช่ไหมเจ้าควายจริงจ้ะต่อไปเหยียบลูกบอลกลมๆนี้เข้าไปเลยข้างล่างเป็นสีขาวๆเหมือนที่วางนะคล้ายๆเป็นแบบเหมือนกระดาษออกกำลังกายเลยทุกคนแต่ว่าสนุกมากเลยนะคะแชทไม่ต้องห่วงว่าจะไม่สนุกนะสนุกทุกคลิปแน่นอน โอเค ถ้าถึงแล้วเราต้องเหยียบตรงนี้ขึ้นไป โอเคเราก็จะข้ามตรงนี้ไปเลยทางหน้าก็สู่เส้นชัยแล้วนะคะไวมาก ด่าน26แล้วทุกคน ฮึบ ด่านนี้ต้องไปแบบนี้ใช่ไหม อุ้ยแต่ทำไมโดนได้อะโดนแล้วไม่ตายด่าน28แล้วแล้วก็สี่เหลี่ยมสีแดงข้ามไปเลยอย่าให้ตกน้ำก็พอถ้าเราตกน้ำก็คือเราจมน้ำตายแล้วก็จะต้องไปเริ่มใหม่จริงไหมเจ้าควาย จริงจ้ะเรามาสนุกไปด้วยกันถึงตอนจบกันเถอะโอเค ปึ๊บ ปึ๊บโอเค นี่นะคะข้ามประมาณนี้นะคะ พรุ่งนี้พี่ยังไม่แน่ใจนะคะชัดว่าพี่จะได้อัดหรือเปล่าเพราะว่าพรุ่งนี้พี่มีนัดไปหาหมอนะเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงนะ ฮึ โอเคข้ามไอ้กลมๆนี่ไปเลยโบลิ่งโบลิ่งก็ถึงเส้นชัยแล้วทุกคนไวมากไวเวอร์ ด่านมันนิดเดียวเองยูฮู เย้สำเร็จอีกสมบูรณ์นี่เห็นไหมขึ้นว่าผู้ชนะเลย เอ้ย อ้ายช่วยด้วยหัวติดหัวติดหัวติดโอ้โห ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ทำผ่านแล้วนะคะผ่านจบคลิปได้เพียงเท่านี้นะคะโอเคค่ะก็เอาเป็นว่า ถ้าใครชอบให้พี่ทำคลิปสนุกๆแบบนี้อีกไม่ว่าจะเป็นเกม Roblox เกม Among Us เกม Super Sus เกม Simito เกมอื่นๆไหนๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นคลิปไปเที่ยวหรือคลิปเกมอื่นๆไหนๆก็ตามที่น้องๆในแชทพี่นะคะอยากให้พี่เล่นและพี่ยังไม่เคยเล่น ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ร่างคลิปใน YouTube ช่องของพี่ได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของจ๊ะจ๋า7047ให้กับพี่จ๋าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะ รักแชทแล้วก็น้องๆทุกคนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้พี่ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บว่าท่าที่1ท่าที่2ท่าที่3ท่าที่4ท่าที่5ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย วันนี้เราสนุกมากๆกันพอแล้วนะน้องเจ้าควาย เรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ โอเค ไปกัน บ๊ายบาย กลับบ้านแล้วนะ บ๊ายบาย